ระวังน้ำลึกอันตราย ดูได้นะครับ ดูนะครับ ดู เสี่ยตินทำอะไรครับ ระวัง น้ำลึกอันตรายนะครับ มาแล้วครับ มาอยู่กับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับชายใหญ่ครับวันนี้
โน่นอยู่ฝั่งโน้นครับ รถเกี่ยวจมอยู่ไกลๆ อ่ะ เป็นไร
ไอ้นี่เสร็จค่อยเอาหมวกให้มาให้พี่เลยเด้อ หมวกอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
มาแล้วคุณ
ฮะ มีสั่นครับ มีสั่น แน่แน่ มีโยกด้วย เออ กาแฟร่วง น้ำร่วง ในกาแฟกระป๋องอยู่ไหน เอาถอยมา มาแล้วครับ จะเกาะไปด้วย จะปิดทำไม ไม่ เบี่ยง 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 ไปนู่น เบี่ยงไปนู่น เออ เอ้ย โอ้ ห้องใหญ่ดีนะ
เท่ากันแหละกับ
นี่เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปกับชายใหญ่นี่แหละ เฮ้ย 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 ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
ขึ้นทางไหน
สารเมื่อกี้ เมื่อกี้นะ
ขี่เมื่อกี้ แกขี่เมื่อกี้ เอาแกขี่ แกล้งแกซะหน่อยนะ อันนี้กระต่ายเหรอกระต่ายหรือเต่า
เต่าเต่า กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
นี่
ด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็ก
นี่ อารมณ์ดี เย็นดี
ใช่ไหม
ถ้ากระต่ายเดินเร็วกว่านี้ใช่ไหม อ๋อ ตายแล้วครับ ต้องเต่าก่อน เอาช้างขึ้นครับ ช้างไปเอาช้างขึ้นครับวันนี้ ลงไปเลยลงไปเลยไม่ต้องจิ้มหรอกไปเลยเอา โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนละ ไม่ต้องจิ้มรุ่นนี้ไม่ต้องจิ้มไปเลย มีการจิ้มด้วย แข็งโป๊ก ได้ไหมนี่ ฮะ กระต่ายเลย เดินเต่าไปบ่ ผ่าน เลย ไปจิ้มแต่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่จิ้มไปเลย ตายแล้วก็ตายแล้ว อะไรคุณไปไร
ใส่เกียร์สอง
ฮะ
ใส่เกียร์สอง
เกียร์สอง ใส่เกียร์สองเขาบอกว่าใส่เกียร์สอง มันมีอยู่บ่ ฮะ
โบราณ
เอามันมีเกียร์สองหรือบ่
ไม่เอาเชื่อเจ็ด
อ๋อ ช่วยตัวเองก่อน โอ้ ยุบเลยไหม อู้ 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 โอ้ดินแข็งครับ สบายมากเลย ดึงบิดเลย ดึงบิดเอาเลย เออดึงจริงๆดึงแล้วบิดให้มันเดินตัวมันอ่ะ ไม่ต้องไปข้างหน้า ได้ไหม ว่าได้ไหม นู้นไปทางนู้นว่ะ โอ้คนาไปไม่ต้อง อู้ ผมเห็นกาแฟอยู่นะกระป๋องหนึ่ง นี่แหละ กาแฟ ได้แล้วครับ ดื่มเนสกาแฟ นี่เกี่ยวข้างหลังรถเกี่ยวในข้างรถเกี่ยวนั่นแหละถอยถอยถอยนู่นข้ามฝั่งนู้นไป ฮะก็ดึงข้างหน้าเลยเขาเกี่ยวออกหมดแล้วข้าวอ่ะ
มันไม่ได้ไปนี่บ่
โบนู่นไปตรงนู้นแหละข้างรถเกี่ยวนั่นแหละ
เอาให้ไปรูนี้
อ้าวถอยไม่ได้
ถอยถอยถอย มาดูก่อนครับ ไปดูก่อนครับ
นี่ไปตรงนี้นี่ เลาะไปนู่น
ให้เขาเกี่ยวข้าว
เขาเกี่ยวข้าวแล้วไปขับมา
โอ้ ครับ
ไป
โอ้
ตะตุ้งดูบอกให้ไปขับมาไม่กล้าไปขับกลัวโดนมาม่า
เดี๋ยวจมเดี๋ยวงานเข้า ทั้งนี้เราไปขับมาป่ะ
ฮะ
ต้องให้เท่าแก่ขับเองครับ
แกขับเองทั่วผมไม่ขับหรอกเดี๋ยวผมโดนมาม่าอีก
ผมว่าแต่เขาเกี่ยวข้างหน้าให้
เดี๋ยวถ้า รู้ตรงนี้แนะนำ
เขาก็ยังอยู่ที่เดิม
มาแบบว่า
ข้าวเด็กข้าวออก
ไปเกี่ยวเขาก็เกี่ยวของไว้
เอ้าทำไมเกี่ยวกองแบบนี้จ้ะ บิดเลยครับบิดแล้ว
เนาะถ้าเกี่ยวนู่นเนาะเราข้ามมานู่นเนาะ
นั่นแหละ เดี๋ยวรถเกี่ยวก็
ดูกันครับ
เกาะตรงไหนดิ
ก็ตรงจมูก ชายใหญ่คิดหนักครับ เอ็งไม่เอาตัวยูมาด้วยเหรอ เฮ้ยตัวยูอยู่นี่ ใช่ไหมตะตุง
ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ มาทางนี้เหรอ
ตัวยูเราครับ นี่เอานี่ ผูกตัวยูไว้ก่อนเลย ลำดับแรกนี่
ไม่ต้องบิดตัวมาทางนี้ทางนี้มัน มีเอาข้าวผมมีผมไม่ได้เกี่ยว
เกาะสลิงไว้เลย
เนาะ นี่
เออ
เก็บเขาเลยครับ
สองเส้น สั้นๆพอไม่ต้องเอายาวหรอก
มองเกี่ยวไปไกลมาเกี่ยวของไว้คือ
นั่นไงที่เกาะนะ
นั่นไอ้คานนั่น
ก็มีตัวยูให้เรียบร้อยเลยนั่น
ไหน
นี่ไงผมเอามานี่
เป็นรู
เดี๋ยวช่างเอวขึ้นไปขับรถเกี่ยวได้
อ๋อนั่นน่ะคือช่างเอียว
เอวขึ้นขับรถ
ได้
คือเขารถเกี่ยวเลยครับ
เมื่อวาน ฮะเสียตุง
ครับ
เมื่อวานเสี่ยตินเป็นพระเอกเอารถไมคโครขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราต้อง
วันนี้ให้ช่างเอียวเป็นพระเอกบ้าง
ใช่ครับ เดี๋ยวก็
ครับ
วันนี้ ถ้าผมเอาขึ้นนะครับก็อาจจะมีมาม่าอีกหนึ่งรถพ่วงนะครับวันนี้ครับไม่เป็นไรครับเข้าใจครับ
มาแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ค่อยว่ากันทีหนึ่งสวัสดีครับ